สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องแร่ธาตุที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา ที่อยู่ในพืชที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา คุณครูจะเปิดวิดีโอเพลงให้นักเรียน ไปดูเลยนะครับ ว่ามีธาตุอะไรที่จำเป็นต่อร่างกายของเราบ้าง
แร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ในอาหารมีประโยชน์มากมาย โพแทสเซียมขาดหัวใจวาย ท้องเสียโซเดียมเร็วไว แมกนีเซียมขาดไปร่างกายอ่อนเพลีย แคลเซียมก็สำคัญนัก ใช้เป็นตัวหลักเสริมสร้างกระดูก ควบคุมการทำงานของหัวใจ ควบคุมการทำงานของหัวใจ ให้เลือดหยุดไหลเพื่อนกับเจ้าเค ฟอสฟอรัสสร้างเซลล์สมองอย่างที่สองสร้างกระดูกและฟัน ธาตุเหล็กป้องกันเลือดจางกำมะถันนั้นสร้างโปรตีนขาดธาตุไอโอดีนคอพอกและแคลน แร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ในอาหารมีประโยชน์มากมาย โพแทสเซียมขาดหัวใจวาย ท้องเสียโซเดียมเร็วไว แมกนีเซียมขาดไปร่างกายอ่อนเพลีย แคลเซียมก็สำคัญนัก ใช้เป็นตัวหลักเสริมสร้างกระดูก ควบคุมการทำงานของหัวใจ ควบคุมการทำงานของหัวใจ ให้เลือดหยุดไหลเพื่อนกับเจ้าเค ฟอสฟอรัสสร้างเซลล์สมองอย่างที่สองสร้างกระดูกและฟัน ธาตุเหล็กป้องกันเลือดจาง กำมะถันนั้นสร้างโปรตีนขาดธาตุไอโอดีนคอพอกและแคลน